วันนี้ครับ TNP Car ต้องบอกว่าจะมาเคลียร์ชัดๆ ทุกประเด็นนะครับกับ Toyota Alphard ใครอยากรู้ว่าซื้อตัวไหนถูกตัวไหนคุ้มต้องดูคลิปนี้ครับ หลายๆคนนะครับก็งงแล้วก็ถามผมว่าเฮ้ยบางที่เนี่ยทำไมขายกันคันหนึ่งสี่ล้านกว่า บางที่ขายกันสองล้านห้าแสนเก้าหมื่นมันผิดกันเป็นล้านมันต่างกันยังไงใครอยากรู้ว่าซื้อตัวไหนถูกตัวไหนคุ้มต้องดูคลิปนี้ครับ วันนี้ครับผมได้เปรียบเทียบนะครับ Alphard X กับ Alphard Z มาอย่างละเอียดเลยนะครับว่าถ้าคุณจะซื้อเนี่ย Alphard X เนี่ยราคาเริ่มต้นนะครับที่สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นกับ Alphard Z คันหนึ่งเนี่ยสามล้านเนี่ยต้องมีตั้งแต่สามล้านสาม สามล้านสี่เนี่ยมันมีอะไรเนี่ยที่ต่างกันบ้าง วันนี้ต้องบอกเปรียบเทียบมาให้แบบ ละเอียดยิบเลยนะครับขั้นต้นที่ผมเทียบมาทั้งหมดเนี่ยมีอยู่สิบสองข้อนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูว่าผมจะแบ่งเป็นหมวดหมู่เนี่ยแต่ละหมวดหมู่เนี่ยมันต่างอะไรบ้างมาชมกันครับ ข้อหนึ่งนะครับเรื่องของล้อ X เนี่ยสิบเจ็ดนิ้วส่วน Z เนี่ยจะเป็นสิบแปดนิ้ว Z เนี่ยจะดูหรูหราและดูภาพเนี่ยจะดูสปอร์ตมากขึ้นครับ ข้อสองครับเรื่องของเบาะนะครับเบาะของตัว X เนี่ยจะเป็นเบาะแบบผ้าส่วน Z เนี่ยจะเป็นหนังต้องบอกว่าเรื่องของ feeling ของการสัมผัสและภาพลักษณ์เนี่ย Z จะหล่อกว่า ข้อสามครับเรื่องของ Memory Seat ถ้าเป็น X เนี่ยจะไม่มีเมมครับส่วน Z จะสามารถเมมได้ข้อที่สี่ครับเบาะแถวสองเบาะแถวสองเนี่ยถ้าเป็น X เนี่ยเราเรียกว่า bench seat นะครับหรือเป็นโซฟาเลยถ้าเป็น Z เนี่ยเราเรียกว่า captain seat Z เนี่ยเราเหมาะสำหรับการรับแขกผู้ใหญ่ วี ไอ พี มากกว่าครับข้อห้าครับระบบ Head Up Display นะครับที่เป็นแสงเนี่ยยิงขึ้นมาที่กระจกนะครับข้อหกครับขนาดหน้าจอกลางนะครับต้องบอกว่า X เนี่ยหน้าจอเนี่ย เก้าจุดแปด นิ้วส่วน Z เนี่ยหน้าจอ สิบสี่ นิ้วข้อเจ็ดครับต้องบอกว่าหลังคาที่เป็น moonroof อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับบางคนบอกจำเป็นบางคนบอกไม่จำเป็น moonroof เนี่ยทำให้คุณเนี่ยเวลาเดินทางรู้สึกภายในเนี่ยจะดูกว้างขึ้นต้องบอกว่าตัว X เนี่ยจะไม่มี moonroof นะครับซึ่งบางคนกลับชอบเพราะไม่มี moonroof เนี่ยเขาบอกมันไม่ร้อนแล้วมันปลอดภัยกว่าถึงมี moonroof ก็ไม่ได้เปิดส่วน Z เนี่ยจะเป็น twin moonroof จะเป็นกระจกคู่ข้อแปดครับระบบเกียร์ถ้าเป็น X เนี่ยจะเป็นระบบเกียร์แบบเดิมเราเรียกว่าด้ามใหญ่ถ้าเป็น Z เนี่ยเราเรียกว่าเกียร์ด้ามเล็กหรือ Electric Shifter feel ของรถเนี่ยจะดูใหม่ขึ้นนะครับข้อเก้าวัสดุแผงประตูเนี่ยถ้าเป็น X เนี่ยจะเป็น fabric นะครับเป็นผ้าบวกพลาสติกส่วนตัว Z เนี่ยจะเป็นหนังกับลายไม้ต้องบอกว่าเปิดประตูแล้วจะดูว้าวต่างกันนิดหน่อยข้อสิบครับปุ่มที่แผงประตู X จะไม่มีนะครับไม่มีปุ่มส่วน Z เนี่ยจะมีปุ่มต้องบอกว่าดู Luxury ดูเป็นผู้บริหารมากขึ้นข้อสิบเอ็ดครับ Side Step ต้องบอกว่า X เนี่ยมีนะครับแล้วแต่คันส่วน Z เนี่ยก็มีแล้วแต่คันเหมือนกันต้องบอกว่าออปชันนี้ใกล้เคียงกันนะครับเรื่องของบันไดขึ้นอยู่กับออปชันรถคันนั้นถูก add มาหรือเปล่า ข้อ สิบสอง ครับ Mood and Tone ภายในต้องบอก X เนี่ยเน้นเรียบใช้ได้จริง ส่วน Z เนี่ยจะดู Executive Look มากขึ้น เป็นยังไงครับวันนี้ครับผมได้รวบรวมข้อมูลของ Alphard รุ่น X หรือ Alphard รุ่น Z มาให้กับคุณแล้วครับ ต่างกันทั้งหมด สิบสอง ข้อ ถ้าถามผมนิยามสำหรับผมนะครับ Alphard คือรถ เอ็ม พี วี ที่ดีที่สุด นั่งสบายที่สุด แอร์เย็นที่สุด และไม่จุกจิก มากกว่านั้นราคาตกน้อยที่สุด ถ้าคุณมองว่าใช้งานที่ไม่ได้เน้นออปชันไม่ได้เน้นอะไรเลย หรือเน้นว่ามีเด็กด้วยเนี่ย ผมบอกเลยว่า bench seat เนี่ยหรือเบาะแบบโซฟาเนี่ยเหมาะมากๆ นั่งสบาย ผ้าของ fabric จะไม่ร้อน ราคาเริ่มต้นเนี่ย สองจุดห้าเก้า แต่ถ้าคุณไม่ชอบเบาะแบบ bench seat นะครับ คุณสามารถ add on เบาะ captain seat แยกเข้าไปเนี่ยเพิ่มอีกแค่แสนเดียวคือ สองหกเก้า ส่วนถ้าคุณชอบความหรูหรานะครับถ้าคุณชอบความหรูหราเนี่ย Alphard Z เนี่ยเรามีออปชันเริ่มต้นต้องบอกเริ่มต้นจริง ๆ เลยนะ คือจะมีเบาะ captain seat twin moonroof ฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยผมเปิดแค่ สองจุดเก้าเก้า เริ่มต้น แต่ถ้า full option เนี่ยจะตกอยู่ สาม ล้านกว่านะครับ ก็จะมีออปชันเพิ่มขึ้น สามสี่ อย่าง แล้วแต่ชอบว่าชอบแบบไหน แต่วันนี้ที่แน่ ๆ ถ้าคุณกำลังมองหา Alphard อยู่ TNP Car ครับ ประสบการณ์ขายรถปีนี้ปีที่ ยี่สิบสอง ผู้รู้จริงเรื่องรถยนต์ ผู้รู้จริงเรื่องสวิตและหาดีลที่ดีที่สุด คุ้มค่าที่สุดให้กับคุณ วันนี้ใครกำลังมองหา Alphard สี่สิบ รุ่นใหม่ล่าสุด มีครบทุกแบบ มีครบทุกสเปค อยากได้ออปชันอะไรเสริม แค่เพียงบอกเราครับ ติดต่อ TNP Car และคุณจะได้ดีลที่ดีที่สุดในประเทศไทยครับ